กินบ่เดือนนี่นั่งเบิ่งเห็นหยังเดี๋ยวนี้
มามามาครับลอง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 
ยืดเออโอ้ย
เมนูเอียงหน่อย
ไอ้ยังวะอาหารญี่ปุ่นเขา
จำจุ อาหารญี่ปุ่น
ซาซิมิ
เอออาหารญี่ปุ่น
อ่า เอาเอา ซาซิมิญี่ปุ่นครับ ปลาโขงปลาโขง
หนูบ้านเฮา
ตีหนูครับ โอ
เบิ่งเบิ่ง้เบิ่งบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก้อยหนูบ้านเฮา
คุยแล้วก็อัน
อืม มันปลาสองปลา
โอ้หนังท้องมันยังดีด้วยนะ
แมน หนังทองมัน
หนังท้องมัน
ลองเบิ่งมาสั่น
ไม่นั่งของมันนั่งของปลา
หนังทองปลา
เอากินหกเจ็ดคนนี่ทำให้อิ่มเลย
อืม
เฮ้ย มันคัก
คักคักคัก
คักคักหลายสุดยอดสุดยอดเลยเนี่ยหนังท้อง
ใส่กับผักอ่าผักกาดเห็นเนาะ
นั่นเลยยังไง ป้าบ่
ข้าเป็นสิฟักใส่ก้อยหมูบ่ อ่า อู้ยบอกพริกอีหยังก็ เผ็ดอ่ะ
ของแท้ของแท้
ใส่จ้องบ่วงเลย
เจอพริกของแท้แล้ว วาง อีกนะ โยกเนาะ โอ้ย เบาหัวแท้
เอาแบบต้องไทยต้องในบัตร
ครับ อ่ะโอ้
โอ้ เอาบุญครับเอาบุญครับ บุญปีใหม่ อืม เขาเอิ้นเมนูหยังก่อน
จับจุ
จำจุเนาะ จำจุถ้าภาษาญี่ปุ่นก็ ซาซิมิเนาะ
จับจุปลา
จำจุปลา
ปลาโขงปลาโขง
มาครับมามาปลาโขงปลาโขง
เขากินน้ำลายเลยเดี๋ยว